ไปคลิปนี้ พาเพื่อนไปหาประสบการณ์
วิดีโอ
เอารถ เล็กซัสจอดไว้นั่น
นี่ไป on tour
<laughs> มาขี่ N max
ทะเล
ไปกับ ซี อาร์ เอฟ
ครั้งแรกเลยครั้งแรก
สามร้อยแอล
เยี่ยมเยี่ยม
ไปหาประสบการณ์ใกล้ๆเนี่ย เพื่อนไม่เคยขับ ไม่เคยไม่เคยเคยขี่เป็นแต่ไม่เคยมาสัมผัสกับ
ช่วยอ่ามากับเพื่อนไปกับเพื่อน ไปด้วยกัน
ธรรมชาติของ
สองคันไปกินข้าวข้างหน้าสนุกสนุก
สองล้อ ท้องถนน
ไป โอเค
เที่ยว ไปเดี๋ยวเราจะเดินทางกันแล้ว <coughs> ให้เพื่อนเดินทางไปล่วงหน้าแล้ว บอกเส้นทางไป เราตรงตรงไปเส้นสุพรรณ ไม่รู้ไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ ไปเดี๋ยวเจอกัน เราเร่งรีบตามไปหน่อยไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้นะนี่มากับเพื่อน ไปไปต่อแล้ว ไม่รู้ไปถึงไหนแล้ววะเร็วเหลือเกิน มันไม่เคยขับ นู่นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วหัวแดงๆนู่นไง มาไกลเว้ยไกลกว่าแล้วที่เราคิด หัวแดงไหน น้องสีแดง มันก็ขับอย่างนี้นะ เออแต่มีมันก็มี skill นะ หัวแดงแดง ไงเพื่อนว่าไงเพื่อน <laughs> ให้ให้ไปก่อนให้ไปก่อนโอเคเราไปลองหน้า ไปลองหน้ากัน ตามมาแล้ว เส้นทางนี้มันตรงอย่างเดียวไปสุพรรณแต่เรามาถึงร้านกาแฟละ นี่กาแฟ นัดพิเชษไว้ ไม่เชิงนัดหรอกเดี๋ยวโทรตามเขาออกมากินกาแฟก่อน เรากินกาแฟก่อนแล้วเดี๋ยวก็
กินกาแฟ
คงต้องกลับเดินทางกลับอะ มาคุยกันพิเชษ ต้องหารือกันว่าเดี๋ยวจะออก on tour กันเนี่ย ว่าจะไปแม่ฮ่องสอน ในเดือนไหน แต่รถมันพร้อมอยู่นานละ
อืม
และนี่รถรถที่ที่ขับมามันจอดร่มไว้ก่อน ให้มันพักร่มก่อน เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเสร็จก็คงเดินทางกลับ
มาสองคัน N-Max
ไปไกลเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนกลับไม่ไหว
F
อันนี้เป็นร้านกาแฟเปิดใหม่นะอยู่อยู่เส้นไซน้อย วิ่งไซน้อยแล้ววิ่งตรงออกไปก็จะไป
แฟ กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน กินข้าว
โรงเบียร์ ที่จะไปลาดบัวหลวงอะ ไฮไนเก้น
เรื่อง
ถนนเส้นไฮไนเก้น
ก็ถูกอ่ะเพราะเขาก็ใช้แค่สามหมื่น
นี่พี่เชษ
แสนนึงยังคิดเลยตอนนี้
พี่เชษนี่เขาเป็นคนสร้างร้านกาแฟนี่นะ ทุกอย่างเขาทำหมดเลย เขาเป็นคนงานที่นี่เป็นพนักงานที่นี่
โอ้ยพี่เชษพี่
สวยงาม
เจ้านายเขาให้ทำร้านกาแฟทำด้วยตัว
กินเลยไหม พี่เชษกินเลยไหม
เอาเลยตามสบายแล้วอ๋อ
เอง แน่นอนจริง
นี่พาเพื่อนมากินข้าว
น้องไม่กี่คนแล้วก็ทำจนเป็นร้านกาแฟ
เดี๋ยวไปบรรยายทีหลัง
คาเฟ่
กินข้าวกัน
ไป เดี๋ยวเรากินกาแฟเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็
ก็ดูตอนแรกก็เหมือนหลานเลย
กินข้าวกินข้าวด้วยกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวก็
หน้าเหมือนไอ้อะไรไอ้คนเป็นลิเกอะไอ้ไอ้อะไรนะน้องพี่ชายอ่ะ
ต้องเดินทางกลับ นะ
ไอลินเหรอไอไอโบ๊ท
ไอลิไม่ใช่ลิ
มีอะไรละคลิปนี้
เหรอ
ไอ้อะไรนะ
เอาใกล้เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะ
ที่คนโตอ่ะ
ใคร
ที่พี่ไอลินอีกที
จะนี่ให้ดู <laughs> แม่งทิ่มเข้าไป ทิ่มไปในยางนะยางเส้นนู้นถอดละ จิ้มเข้าไปโผล่อยู่ขนาดเนี้ย โผล่อยู่ขนาดเนี้ย มันก็ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด ป่าแล้วนะนี่ป่าแล้ว มันจิ้มเข้าไปแล้วก็ขี่บดมาจากหน้าเวสเกตอ่ะ ก่อนถึงเวสเกตด้วยเซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่เนี่ย เราว่าบันไลแล้วยาง เป็นยางซื้อมาเส้นห้าร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่ง ร้านนครปฐมอ่ะเป็นยางเอนดูโรหนาปักเลยโคตรหนาเลยเนี่ย เราก็รู้ว่าพังหมดแล้ว มันจิ้มเข้าไปแล้วขี่บดมาไงนึกว่าข้างบนนี้จะต้องพังหมดไม่เป็นไรเลย แม่งเข้ารูนิดเดียวใช้สติมในปะเอานะ ได้เลย แค่ได้ต่อ เอ่อ ก็ อยากให้เพื่อนๆไปจัดหาไว้ยางเนี่ยเป็นยางหลังยางขอบสิบแปด ยางหน้าไม่มี มันมันมัน มันเกินคำบรรยายจริงๆเลยถึงว่าพวกรถไอเอนดูโรไอ จี พี อ่ะ เอนดูโรต่างประเทศที่มันขี่ฝรั่งขี่กันนะ มันปล่อยยางจนแบนเลย เพื่อเพื่อผ่านเพื่อผ่านอุปสรรคอ่ะมันก็ผ่านได้เพราะยางมันดีอย่างนี้เนี่ย เออเส้นค่าส่งมันหนึ่งร้อย เส้นหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบ ให้ลูกศิษย์มันซื้อส่งมาให้จากนครปฐม ซื้อมาสองเส้นนั่น อยู่ในล้อนั้นเส้นหนึ่งอันนี้เส้นหนึ่ง ก็ดีเกินคาด บอกได้เลยเพื่อน ใช้อะ แล้ว ก็คือขี่อะ พอรู้ว่ารู้ว่ารั่วนี้เราขี่ช้าแต่แรกมันดังปัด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 พอขี่ช้าปุ๊บเอ้ามันเป๋โอ้ยยางรั่ว ก็เลยขี่เร็วพอขี่เร็วปุ๊บมันขี่ปกตินะ <laughs> พอขี่เร็วเนี่ย แปดสิบเก้าสิบนั้นมันขี่ปกติอย่างอย่างที่เห็นในคลิปอะ ขี่เร็วไม่เป็นไรขี่ช้าแล้วมันจะแถปัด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  เออก็จนมาถึงบ้านแล้วมาถอดดูโอ้โหตะปู ตะปูถอดถอดไอ้น็อตเนี่ยถอดตั้งแต่ที่ปั๊มแล้ว แล้วก็มาถอดที่ที่บ้านเนี่ยถอดแล้วก็ปะ แล้วก็ยางชุดนี้ใส่ไป โอเคเป็นประสบการณ์ ยางแบบนี้ใช้ได้เลย ไม่ต้องลอง คลิปนี้สวัสดี